เป้าหมายเราเปลี่ยนไปเรื่อย เป้าหมายในระดับนโยบายเป้าหมายในอะไรก็สุดแท้แต่ อันนี้คือเราเปลี่ยนไปเรื่อยมันทำให้โรงเรียนเองไม่สามารถค้นหาศักยภาพตัวเองได้จนถึงขั้นที่เขาตกผลึกแต่เขาต้องเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วตามนโยบายหรือตามอะไรพูดง่ายๆคือว่ายังทำทำอะไรไม่ถึงที่สุดน่ะ ก็เลิกทำแล้ว ที่มาของโรงเรียนสุขภาวะมันเกิดมาพร้อมกับสสสด้วยนะโครงการต่างๆที่ลงไปทำในโรงเรียนทั่วๆไปเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาวะเด็กยังไงบ้างซึ่งมันมีโครงการเยอะแยะไปหมดเลย โครงการนี้ มาจากกระทรวงบ้างมาจากหน่วยงานภายนอกบ้างมาจาก ภาคีต่างๆที่สร้างโครงการนำร่องลงไปทำโรงเรียนทีนี้ทางสสสก็เลยให้ทางผมเนี่ยลองทำวิจัยที่จะวิเคราะห์เรื่องพวกนี้ออกมาเพื่อหาปัจจัยร่วมว่าถ้าโรงเรียนเนี่ยจะลุกขึ้นมาตอบโจทย์เรื่องสุขภาวะของผู้เรียนเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้างนะครับตอนนั้นนี่มันก็วิเคราะห์องค์ประกอบออกมาได้ทั้งหมดเป็น เป็นห้าองค์ประกอบ
จุดเริ่มต้นทีนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยผมมีโอกาสได้ได้พูดคุยกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งยาวคำโปรยก็คือท่านดร.กพลเจริญรักษ์ในในขณะนั้นนะครับท่านก็ได้ให้แนวความคิดเรื่องของนวัตกรรมต่างๆที่จะเอามาปรับใช้ในโรงเรียนเพื่อให้นักเรียนนั้นมีสมาธิเพิ่มขึ้นท่านก็เล่าในเรื่องของโรงเรียนสุขภาวะนะครับให้ฟังเราก็ได้เริ่มต้นไปดูไปศึกษา
ที่เป็นเป้าหมายเนี่ยก็คือการที่ผู้เรียนเป็นสุขซึ่งมิติของผู้เรียนเป็นสุขก็มีหลายมิติมากเช่นการเป็นสุขทางด้านร่างกายก็คือมีสุขภาพแข็งแรงนะครับสุขภาวะทางด้านการเรียนได้รับการตอบสนองต่อสิทธิของเขาเขามีอิสระในการเรียนนะครับครูดูแล ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้เขาเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพของเขาอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้คือเป้าหมายผู้เรียนเป็นสุข ต้องทำให้โรงเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนที่เรียกว่าโรงเรียนเป็นสุขก่อน คือเป็นองค์กรที่เป็นสุขก็คือการบริหารจัดการของคุณครูเนี่ยก็ต้องเป็น กระบวนการที่ทำให้คุณครูเข้ามามีส่วนร่วม ร่วมคิดร่วมทำที่จะเปลี่ยนแปลงโรงเรียนอย่างนี้นะการที่จะทำให้ดึงเอาชุมชนผู้ปกครองเข้ามามีส่วนในการที่จะดูแลเด็กการที่จะ ทำให้สภาพแวดล้อมของโรงเรียนเนี่ยเป็นสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยมีความเป็นมิตรกับเด็กนะครับมีความปลอดภัยเป็น safety zone ของเด็ก
มินขอบอกเลยค่ะว่าภาพที่ทุก คนจะได้เห็น
แล้วก็ เรื่องของ ผู้บริหารนะครับที่จะต้องเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง
กิจกรรมโรงเรียนผู้ปกครองค่ะ โรงเรียนผู้ปกครองก็คือให้ผู้ปกครอง
ผอ.ก็ต้องปรับตัวเองจากการเป็นผู้บริหารคอยสั่งกลายไปเป็น facilitator กลายไปเป็นคนที่ นำ ทุกคนเข้ามาพูดคุยสร้างการมีส่วนร่วมเนี่ยก็เป็นการเปลี่ยนบทบาทผอ.ไป
พาให้เขาเห็นก่อน ให้เขาไปเห็นไปดูนะครับ ไปดูแล้วมาคุยกันก่อนว่าอันไหนที่มันเข้ากับบริบท
ก็ก็ปรับค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเหมือนที่บอกว่าแต่ก่อนเคยสอนแล้วก็เป็นผู้นำนำความรู้อย่างเดียว บทบาทครูไม่ไม่ใช่แค่เป็นครูอย่างเดียว ตอนนี้เป็นแค่เป็นผู้ชี้นำเป็นผู้นำทางให้เขา
มันมันก็เริ่มง่ายๆจากหนึ่งวิเคราะห์ตัวเองให้ได้ก่อนว่าเราอยู่ที่ไหนบริบทเป็นอย่างไรข้อจำกัดของเราคืออะไร จุดเด่นที่เราจะนำมาพัฒนาได้คืออะไรเรามีครูแบบไหนอยู่ในมือเราจะพัฒนาเขาเราจะทำยังไง อันนี้มันก็ทำความรู้จักตัวเองให้ให้ถ่องแท้ อันที่สองก็คือ ตั้งคำถาม ตั้งคำถามกับกับตัวเองกับโรงเรียนตัวเองว่าถ้าจะพัฒนาไปสู่อีกอย่างหนึ่งเนี่ยอะไรคือคำตอบตรงนั้นคุณอยากเห็นภาพการเปลี่ยนแปลงอะไรตรงนั้น แล้วค่อยไปหาว่าและเครื่องมืออะไร ที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ภาพการเปลี่ยนแปลงนั้นให้ได้
บริบทของชุมชนนี้เป็นชุมชนการเกษตรอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเราย้อนกลับไปก็คือปัญหาของที่นี่ ปัญหาหลักๆเลยก็คือปัญหาของเด็กไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ผู้ปกครองในส่วนใหญ่ แล้วก็เด็กส่วนใหญ่ก็มีโอกาสที่จะได้เรียนหนังสือไม่สูงนัก ก็คืออาจจะจบแค่ชั้นมสามหรือชั้นมหก เพราะฉะนั้นทางโรงเรียนเนี่ยมีความเชื่อมั่นว่าถ้าเด็กได้มีวิชาชีพทักษะทางการเกษตร ซึ่งซึ่งเป็นอาชีพหลักของพ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาอยู่แล้วเนี่ยแต่เราเอาองค์ความรู้เข้าไปให้เขาสามารถที่จะบริหารจัดการเป็นลำดับขั้นตอนได้เนี่ยผมเชื่อมั่นว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข แล้วก็เลี้ยงชีพตัวเองได้
โรงเรียนเปลี่ยนตัวเองได้เริ่มจากชุมชนแล้วก็ตัวนักเรียนด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเปลี่ยน ครูเปลี่ยนเองไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้แน่นอน ก็มีนักเรียนแล้วก็ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการเปลี่ยนทั้งด้านการเรียนแล้วก็พฤติกรรมต่างๆในชุมชน โรงเรียนอยู่ด้วยตัวเองไม่ได้ต้องอาศัยชุมชนในการทำกิจกรรมต่างๆ ก็จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วก็มีมีส่วนที่จะให้ผู้ปกครองมามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเรียนของเราเพิ่มมากขึ้น
ซึ่งเครื่องมือที่จะให้ผอ.เอาไปเปลี่ยนแปลงครูเนี่ยเราเรียกมันว่า พี แอล ซี หรือ Professional Learning Community ก็คือการฝึกให้ผอ.เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงโดยใช้ พี แอล ซี ให้เป็น
พี แอล ซี เนี่ยวัตถุประสงค์ก็คือพัฒนา คุณภาพการจัดการเรียนของของครูโดยตรงเลยนะครับเพราะว่าการที่เราได้มานั่งคุยกันการล้อมวงเนี่ยการ พี แอล ซี เนี่ยมันทำให้เราได้มาสะท้อนความคิดร่วมกันให้เรามาออกแบบความคิดร่วมกันนะครับในบางครั้งเนี่ย มันจะมีคุณครูบางท่านนะครับที่ที่ท่านทำแล้วท่านประสบความสำเร็จ ในในเรื่องของนวัตกรรมของการจัดการเรียนการสอนท่านก็มาแชร์เป็นในวงของเราก็จะมีการแชร์ ทั้งในเรื่องที่ดีทั้งในเรื่องปัญหาเราก็มาแชร์ปัญหานี้ร่วมกันพอเราได้ทำแบบนี้บ่อยๆนะครับคุณครูเราก็มีแนวความคิดที่หลากหลายนะครับพอเจอปัญหาอะไรเราก็มานั่งคุยกันนะครับนั่งคุยกันแล้วก็แก้ปัญหาให้ตรงจุดร่วมกันนะครับเสนอแนะร่วมกันมันก็ทำให้การทำงานของเรานั้นไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็ตรงเป้าหมายเดียวกัน
เครื่องมือตัวที่สองที่เราเติมให้ผอ.โรงเรียนก็คือ การที่ผอ.จะเป็นนักเปลี่ยนแปลงได้ก็ต้องมี System Thinking มีการคิดเชิงเชิงระบบ เพราะนั้นเราก็ฝึกให้ผอ.ทำเรื่อง School Improvement Plan หรือว่าแผนพัฒนาโรงเรียนให้ได้ ฝึกการวางแผนโดยดึงเอาชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม ดึงเอาผู้ปกครอง ดึงเอาเด็กเนี่ยเข้ามาร่วมกันคิดว่า เอ๊ะ สามปีข้างหน้าเนี่ยถ้าโรงเรียนเราจะกลายเป็นโรงเรียนสุขภาวะ หน้าตาเป็นแบบตัวบ่งชี้ที่เรากำหนดเนี่ยที่ช่วยกันกำหนดเนี่ย เราจะทำยังไงกันบ้าง
การที่จะสร้างสุขในโรงเรียนนั้นก็มีนวัตกรรมอยู่สามตัวที่จะเอาเข้ามาใช้นั่นก็คือจิตศึกษา พี บี แอล แล้วก็ พี แอล ซี นะครับเพราะนั้นเราก็เอาทั้งสามนวัตกรรมนี้เข้ามาใช้ในโรงเรียนบ้านจันหอมตาเส
ครูต้องมีเครื่องมือที่เรียกว่าการเตรียมความพร้อมผู้เรียนกัน เพราะเด็ก มันมีความหลากหลายมาก เด็กเขามีพฤติกรรมที่เรียกว่าความสนใจในการเรียนที่แตกต่างกัน เขามีที่มา เขามีสภาพครอบครัว เขามีอะไรต่างๆที่แตกต่างกันมา การที่จะมาเข้าไปอยู่ในห้องเรียนและพร้อมที่จะเรียนเนี่ย ครูต้องสามารถที่จะ เตรียมความพร้อมก็ได้ เราเรียกว่ากิจกรรมเตรียมความพร้อมผู้เรียน ซึ่งก็มีหลายรูปแบบมากเลยนะครับ เช่น เรื่องจิตศึกษาเรื่องกิจกรรมเบรนยิม เรื่องการใช้เกมเพลงนะครับ มาสร้างสติที่จะนำไปสู่การเรียนของเขา เรียกว่าเป็นการเตรียมความพร้อมให้เขามีใจจดจ่อที่จะเริ่มเรียน เครื่องมือของครูที่สองก็คือกระบวนการเรียนกระบวนการเรียนเนี่ยเราก็ค้นพบว่าวิธีที่ดีที่สุดก็คือการฝึกให้ครูทำ active learning ให้เป็น คือเป็นการเรียนรู้เชิงลึกในลักษณะที่ให้เด็กลงมือทำให้ได้
ที่โรงเรียนเราก็จะให้เด็กได้เรียนแบบบูรณาการที่ใช้ทักษะอาชีพงานเกษตรในโรงเรียน
ก็มีความสุขมากขึ้นครับ เด็กๆมีความสุขสนุกสนานนะครับในการเรียนนะครับเขาก็จะกล้าเล่นกล้าที่จะแสดงออกมากขึ้น ยกมือถามขึ้น
สิ่งที่เห็นความเปลี่ยนแปลงในส่วนของเด็กนักเรียน นะครับ เราเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าเด็กมีสมาธิ เพิ่มขึ้น เด็กมีสมาธิมากขึ้น มีจิตจดจ่อนะครับ ในเรื่องของ การมีคุณธรรมจริยธรรม เรื่องของระเบียบวินัย อันนี้เห็นความเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็เรื่องของผลสัมฤทธิ์ โอ เน็ต และ เอ็น ที นะครับ เอ็น ที ของเด็กนักเรียนเราเนี่ยสูงกว่าระดับประเทศทุกด้าน ร้อยละของคะแนนเฉลี่ยเนี่ยสูงกว่าระดับประเทศ สาม ปีต่อเนื่อง อันนี้เห็นได้ชัดเจนนะครับ ทีนี้ในส่วนของครูนะครับ จากเดิมเราก็เห็นคุณครูสอนตามปกติ ทีนี้เราเห็นในส่วนของความกระตือรือร้น
ผลที่เด็กนี่มันชัดเจนนะครับว่าเด็ก คิดได้ทำเป็นเห็นผลลัพธ์จากสิ่งที่เขาเรียน มากกว่าโรงเรียนทั่วไปแน่นอน มันเลยไปกว่าคำว่าสมรรถนะ คือมันตอบโจทย์ทั้งเรื่องทักษะชีวิตเด็กนะครับ livelihood skill life skill นะครับ